สวัสดีครับ วันนี้MOTO9พามารีวิว DJI Osmo Action 3 กันนะครับ ก็เป็นกล้อง Action Cam ที่ อยากได้มานานครับ แต่ว่าดูราคาสมัยก่อนเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยยังแพงอยู่นะครับ10,000กว่าบาท เป็นตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็น combo set เลยนะครับ ก็คือเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างทั้งไม้ ทั้งเคส ทั้งแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถที่จะเป็น power bank ได้ด้วย ก็คือ ครบเครื่องเลยนะครับ ในราคาที่ย่อมเยา ตอนนี้ก็มี DJI Osmo Action 4 มาแล้วนะครับ ก็ ปีนี้ 4 มาแล้วผมเลยไปหา 3 ที่ราคายังพอจับต้องได้ ราคานี้ประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ แล้วแต่สภาพครับก็มา unbox เลยนะครับ ตัวนี้ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เปิดกล่องมาครับก็จะมีตัวนี่เลย นะครับกล้องนะฮะ ดูก็เหมือน Action 4 เลยนะครับ3กับ4ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็ได้กล้องมาเนาะ เราก็ได้ตัว power bank นี่ที่เป็นแบตเตอรี่เคสมาด้วย ภายในก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้สามารถที่จะทำเป็น USB C นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ เนี่ยผมแสดงให้ดูเนาะ มันพิเศษตรงนี้ครับ เอาโทรศัพท์มาเสียบได้เลยชาร์จได้เลยนี่ฮะชาร์จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ให้ความสะดวกสบายนะครับ เป็นทั้ง power bank และเป็นทั้ง ตัว เคสแบตเตอรี่ในตัวด้วยก็ มีสาย Type C to Type C มาให้นะครับ นอกจากนั้นในกล่องก็จะมี ตัวอุปกรณ์เพียบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคลิป ที่เอาไว้ติดตูดตรง DJI ได้เลยเนี่ย เป็นคลิปแม่เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้ปุ๊บได้เลยเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังมากครับ เนี่ย นี่นะผม เอาใกล้ๆนะมันยังโอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะมีอะไรเอ่ย มี hard case นะครับ มี hard case เนาะนี่ hard case ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อครับ DJI คิดมาให้เรียบร้อยนะครับ มี hard case ด้วย โอ้มีตัวครอบเลนส์มีตัวแปลงที่เป็น Micro USB มาให้นะฮะเป็น SD ปกติเนาะแล้วก็เป็นตัวนี้ผมชอบมากเลยตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า ตัวติด กับ กระจกรถยนต์โทษพวกโลหะอะไรต่างๆสามารถติดได้ตรงนี้ครับ นี่ตัวนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เอากล้องตรงนี้ไปติดเนาะ ติดแบบนี้แล้วก็ กล้องติดได้เลย ติดที่กระโปรงรถอะไรมันก็จะมีเป็นแม่เหล็กเนาะตรงนี้ โทษฮะเป็น ตัวกาวแบบนี้นี่เองนะครับ เป็นตัวกาวติดได้นะครับตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับตัวนี้ ใช้งานได้ดีเป็นซิลิโคนเนาะ นอกจากนั้นมี hard case ครับมี hard case นี่ชอบจริงๆเลย ตัวนี้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นถ้าไปซื้อก็หลายตังค์อยู่เนาะนี้สามารถที่จะ ใส่งานได้เลยนะครับใส่ได้เลยนะครับนี้ก็ โอเคเลยนะครับ นอกจากนั้นในกล่องก็จะมีนี่ ที่สำคัญคือโอ้โหตัวนี้บอกไว้เลยว่า คุ้มค่ามากครับ ไม้เซลฟี่เรานั่นเองนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับตัวนี้ ยาว 1.5 เมตรนี่ น้ำตาจะไหลตัวนี้ โอ้โห แล้วก็มี ตัวนี้สามารถที่จะต่อขาได้ด้วยเนาะ 1-4 นั่นเองนะฮะตัวสกรูนะครับ นี่ครับ ไม้ยืดยาวนะครับยืดยาวมากนะครับ ยาวจริงๆนะครับโอ้โห แล้ว ตัวนี้ผมบอกเลยก็คือถ้าเป็นตัว3เนี่ยคุ้มค่ามากในการซื้อนะราคา 7-8 พันนะที่เป็นมือ2นะครับมือ1อาจจะต้องหานิดนึงนะครับ มาพร้อมไม้ด้วยนะครับนี่พร้อมไม้เลยเพราะนั้นก็ ให้ของมาครบเลยนะครับแต่ผมเอาให้ดูเนาะ มีไม้มีเคสนะครับ แบตเตอรี่ มีกล้อง มีอุปกรณ์เพิ่มเติม ผมชอบในกล่องมากเลยในกล่องเขามีครบเซตเลยอะ่ะเราไม่ต้องไปหาซื้ออะไรอีกแล้วนะครับ เนี่ย หมดแล้วกล่อง โอเคนะครับ DJI Osmo 3 นะครับ อ่ะเลยกล่องอันนี้อันหนึ่ง นอกจากนั้นเขาจะมีตัว คู่มือบอกคร่าวๆว่าวิธีการทำยังไงเนาะเนี่ยมีสแกนมีสำหรับ ดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วก็วิธีการติด hard case เนาะ เอามาให้ดูด้วยภายในกล่องครบเครื่องครับแล้วเป็นกล่องรักโลกด้วยกล่องกระดาษ นะฮะก็ ผมว่าแบรนด์นี้ก็โอเคเลยนะครับ คือความคุ้มค่าของเขาคือเขาครบเครื่องนั่นเองนะฮะ ผมกำลังหากล้อง action cam เนี่ยเอาจะไปถ่าย สถานที่ท่องเที่ยวนิดนึงครับ อันนี้ก็ต้องไปเที่ยวบ้างแล้วครับตอนนี้ เราก็เลยหา action cam มาตัวหนึ่งนะฮะ โอเค เริ่มจาก นี่เลยครับตัวกล้องนะฮะภายในก็กล้องก็ ด้านนี้จะเป็นตัวเปิดแบตเตอรี่เนาะ ดันมาแล้วก็เปิดดันขึ้นแล้วก็เปิดแบบนี้ครับ แล้วก็ด้านในใส่ SD card ได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น เหลืองทองนะครับขนาด64 กิกครับ แถมมานะครับ โอเคใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวใส่แบตเตอรี่นะครับ ด้านนี้เนาะ ด้านนี้เอาไว้ใส่อะไรใส่ตัว ชาร์จนะครับแล้วก็ตัวใหม่ ได้เลยนะครับตัวขาสามารถดึงออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวหักนะครับ เวลาใส่แล้วก็ ระวังตรงนี้นิดนึงครับก็ต้องสลับ ดันออกมานิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้นี่ครับ เนี่ยมันจะขดแบบนี้เนาะเราก็ต้องดึงออกมาก่อนนะครับ สไลด์ออกมาก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคครับเรามา ใส่แบตกันเลยนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัว แบตเตอรี่นั่นเองมาก้อนหนึ่งนะครับ นี่ เขียวคือเต็มนะครับแล้วก็มีเหลืองแดงประมาณนี้เหลืองก็ แบตเหลือน้อยครับแดงแบตหมดนะครับ เปิดแบบนี้เลยใส่เข้าไป โอเค ปุ๊บปิด นี่ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้คือ มันไม่กันน้ำเนาะเราต้องปิดให้สนิท ช่องนี้ก็เหมือนกันเนาะเมื่อกี้เห็นที่เป็น สีส้มนะ ต้องไม่เห็นสีส้มนะตัวนี้กันน้ำได้ หลายเมตรได้ตัวนี้ มาก สามารถที่ลงน้ำได้เลยนะครับ โอเคครับเมตร2เมตรสบายๆตัวนี้ลงได้มากกว่า15เมตรมั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ กดเปิดเครื่องได้เลยครับในไมค์นะครับแล้วก็มีตัว ควิก ปุ่มแบบ เอาไว้เลื่อนได้ ตั้งค่าได้นะจะเป็นปุ่มกดเร็วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นฝาปิด ไว้ต่อไมค์ไว้เสียบ ชาร์จนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เป็นฐานแม่เหล็กเนาะที่เอาไว้ยึดกับตัว ขาแบบนี้นี่ครับโอ้โห แรงมากเลย ขนาดเอามาใกล้ๆยังโอ้โหดึงออกลำบากเลยครับแม่เหล็กแรงมากนะครับตัวนี้ เปิดเครื่องได้เลยครับกดเปิดง่ายปิดง่ายครับหรือเปิดนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มข้าง Quick Button นั่นเอง เลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นโหมด ต่างๆนะครับวิดีโอ อะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ตัว หน้าจอ เลื่อนลงมาก็จะเป็นพวกตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย ความสว่างต่างๆดีมากเลยครับตัวนี้ ผมคงไม่ลงฟังก์ชันเยอะนะครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วครับ ก็เป็นเอามาใช้งานเฉยๆครับก็เอามารีวิวว่าเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะว่าตัว อันนี้มันมีอะไรบ้างครับ สังเกตตัวนี้นะครับตัว มุมกล้องเนี่ยเป็นเลนส์วายอยู่แล้วครับเราสามารถปรับได้เนาะ ปรับได้ว่าจะเป็น wide หรือความกว้างตรงนี้ก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยจะมีตรงนี้เนาะเนี่ยขีดขีดสองขีดกดได้เลยครับมันก็จะเป็น เลือกความกว้างได้ว่ากว้างเอาขนาดไหนนะครับ โอเค แบบปรับมาตรฐานมันก็แคบลงมาหน่อยนะครับ กว้าง เอากว้างพิเศษนะครับ โอ้โห อันนี้กว้างพิเศษ เราเอากว้างแบบ มาตรฐานดีกว่าแล้วก็ยืนยันไปนะครับ ตัวนี้โอเคเรียบร้อยนะ ได้มุมมองกว้างแบบ พอสมควรเนาะแต่ถ้าเราถ่าย vlog หรือเซลฟี่ตัวเองแล้วก็เลือกแบบว่า ให้มัน กว้างเป็น พิเศษก็ได้เนาะนี่จะกว้างได้มุมกว้างมันแต่ว่าระหว่างคนมันก็จะ คนที่ยืนข้างๆมันจะยืด ตัวมันจะยืดหน่อยนะครับโอเค นะครับ นอกจากนั้นเรายังปรับตัว เรียกว่า ความละเอียดได้นะครับ ตัวนี้
สำหรับโหมดวิดีโอนะครับ สามารถเลือกได้ถึง 4K 120 frame rate เลยนะครับโหละเอียดมากเลยครับ แต่ที่ผมใช้ก็คือน่าจะเป็น 2.7K แล้วก็ 60 frame rate ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวเรียกว่า ถ้าเป็นตัว HDR นะก็จะได้ถึงประมาณ 4K 30 frame rate เนาะแต่นี่ถ้าเป็นวิดีโอธรรมดาก็ เพียงพอครับ 120 frame rate เลย โอ้โห มัน เพียงพอในการใช้งานมากเนี่ย สัก100 120 ก็ได้เนาะ แต่ผมใช้ก็คือ 16 ผมน่าจะใช้ประมาณนี้แหละครับ 2.7K แล้วก็ 60 frame rate ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ถ้าเป็น 4K เนี่ยไฟล์มันจะใหญ่นิดนึงนะครับผมนี่ครับก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมว่าสุดยอดเลยตัวนี้ครับผม
ต่อการใช้งานนะครับ นี่ตัวนี้ครับก็ ระยะเวลาถ่ายต่อรอบเลือกได้ว่ามันจะ ให้ขนาดไหนนะ5 นาที 20 นาที ชั่วโมงหนึ่งผมเลือกออกไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการนะครับ โอเคนะ นี่ RS ก็คือตัวการสั่นนั่นเองนะครับ ตัว Rock Steady ตัวนี้ก็อาจจะดี เป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็น Rock Steady Plus ก็คือ ดีเข้ามาหน่อยแต่มันจะครอบภาพเข้ามานะ ตัว Horizon นะฮะตัว Balancing ก็คือเขาจะมีใช้เส้นขอบฟ้าในการ สั่นฮะมันก็จะโอเค แต่ว่ากล้องต้องไม่เรียกว่า ไม่ทำมุมมากกว่า 45 องศานะแล้วก็ ตัวนี้คือ Horizon Steady ก็คือตัว สูงสุดก็คือ จะครอบภาพเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็การสั่นก็จะดีนะครับ แต่ว่าเราก็สูญเสียความกว้างนิดนึงนะครับแน่ตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับเมนูต่างๆเนาะ ส่วนอย่างอื่นก็จะบอกว่าเนี่ยฮะจะเป็น SD card เหลือกี่กิกจาก 64 เหลือ 59 กิกเนาะ ตัว HRD ก็คือเป็นวิดีโอที่เอาไว้ชดเชยแสงได้อย่างดีครับผมก็ น่าจะเลือกเป็นวิดีโอปกติไปก่อนเนาะ โหมดวิดีโอนะครับโหมดวิดีโอก็มี ตัวนี้ก็เป็น HDR นะครับตัวนี้เป็น HDR ได้ถ่าย slow motion ได้นะครับ ถ่ายภาพนิ่งได้นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายตัวที่เป็น เรียกว่า เป็นวิดีโอมากกว่านะครับเป็นเอาไว้ ท่องเที่ยวนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเขานะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูโดยใช้ตัว นี้ตัว เป็นหลักนะครับตัว DJI Osmo ตัวนี้ กล้องหน้าสามารถที่จะ เป็นรุ่นแรกแรกๆที่กล้องหน้าสามารถที่จะทัชสกรีนได้ไหมครับเนี่ย มันก็ สุดยอดเลยตัวนี้ นี่ เพย์ได้เลยเห็นไหม มันครบอย่างที่บอกมันครบเครื่องเลยนะฮะตัวนี้ นะครับครบเครื่องสำหรับ การใช้งานเริ่มต้นอย่างเราเนาะ เนี่ยมันก็ เนี่ยเวลาเราจะใช้กลับไปกล้องหลังก็ ยืนยันไปนะครับมันก็กลับมากล้องหลังได้เลย โอเคเลยตัวนี้นะผมว่า ให้การจับถือที่ โอเคแล้วก็ราคาแบบนี้ ผมว่า DJI Osmo Action 3 เนี่ยเป็นอะไรที่ น่าสนใจครับเพราะว่าในราคาเนาะมันได้อะไรบ้างได้แบบ เนี่ยกดอัดได้เลยนะครับตัวนี้ ผมอัดไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับอะไรต่างเดี๋ยว เอาเสียงออกมาให้ดูเนาะสวัสดีครับนี่เป็นการอัด DJI Osmo Action 3 ครั้งแรกนะครับหลังจากที่ได้กล้องมานะครับ กดปิด เนี่ย แค่นี้ก็อัดเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ก็ ผมชอบเมนูมันถ้าเราตั้งมันก็ตั้งได้เนาะตัวนี้ลูกเล่นมันเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมก็เอาคร่าวๆก่อนประมาณนี้นะเดี๋ยว การใช้งานดียังไงเดี๋ยวผมเอามารีวิวพวกนี้ทีเนาะเนี่ยแต่ว่าในราคาในเรทราคาแบบนี้ ที่คุณได้ แบบนี้ผมว่ามันคุ้มนะคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ มันได้ผมทวยครั้งหนึ่งได้เยอะมากครับได้อุปกรณ์เพียบเลยเนาะเราได้ไม้ เราได้ไม้ นี่เห็นไหม
สวัสดีครับอะไรต่างเดี๋ยว เอาเสียงออกมาให้ดูเนาะสวัสดี
จะตอบไปก่อน นี่ครับเสียงก็โอเคเนาะ Osmo 4จะดีกว่า Osmo 3แน่ๆครับในด้านเทคโนโลยีเนาะแต่ว่าราคาก็สูงหน่อยครับแต่ว่าผมก็ ชอบตัวนี้แหละ Action 3เพราะว่าลองใช้งานดูก่อนนะครับ เคยใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้วครับถึงกล้าใช้นะ เราได้ไม้เราได้เคสนะครับ ได้เคส hard case ด้วยเราได้ตัวแบตเตอรี่แพ็คที่เป็น power bank ในตัวได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเป็น power bank พกพาได้เลยยามฉุกเฉินเนาะ เราได้ตัวติด พวกกระจกพวกอะไรต่างๆสูญญากาศมานะครับเราก็ได้ตัว สายเชื่อมต่อ USB Type C มาครับคุ้มค่าครับตัวนี้ คุ้มราคาแน่นอนครับ เยี่ยมครับตัวนี้นะฮะก็ กดตรงนี้สามารถที่จะปิดเครื่องได้เลยกดค้างไว้นะครับ ก็ปิดเครื่องได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวใส่ hard case ให้ดูเนาะ แบบนี้เลยนะ แบบแรกก็ออกมาก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ เลือกปุ่มให้มันตรงกันแบบนี้เลยเนี่ยดู โซนนี้ก็คือโซนนี้ได้เลยนะครับ ใส่ไปดื้อๆอย่างนี้เลย ล็อก นี่ ได้เลยครับ ตัวนี้สามารถที่จะติดด้านนี้ก็ได้ไหมครับหรือ ด้านนี้ก็ได้นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะถ่ายแนวตั้งได้นะครับแล้วก็มาต่อเซลฟี่ ไม้เซลฟี่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็สามารถที่จะ เป็นขาย action cam ทั่วไปเนาะมันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ หรือด้านนี้นะครับนี่แบบนี้ครับ โอเคเลยนะครับแบบนี้ เยี่ยมเลยนะครับ เป็นอะไรที่เหมาะราคามากเหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนาะ แบบนี้นะต่อให้ดูแบบนี้ก่อนมาไม่ยืดยาวได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราหากล่องมา ผมก็ไปหากล่อง เทเลซินตัวนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับ เอาไว้สำหรับ ไปลุยกันเนาะ ตัวนี้เป็นขอบยางหรือเปล่า ขอบกันเนาะ โอเคเราก็หากล่องมาเรียบร้อยแล้วก็จัดลงครับตัวนี้ จัดอุปกรณ์ลงกล่องกันนะครับ ลงหรือเปล่า ลองดูตัวไม้ก่อนนะครับ มาลงได้วะเนี่ย ลงไม่ได้อีกเวรกรรมโอเค ตัวกล้องหน้า กล้องลงได้อยู่แล้วครับ กล้องหน้าจะลงได้นะเดี๋ยวเราหากระเป๋าใหม่ดีกว่าครับตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เนาะ ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวว่าอีกทีเนาะ เอาชั่วคราวไปก่อนแบบนี้นะครับอุปกรณ์ ต่างๆเดี๋ยวหายไม่ใช่หรอก เป็น soft case นั่นตัวนี้ นี่ไหม นี่น่าจะลงตัวมากกว่า แบบนี้ดีกว่าครับ ส่วนไม้ ใส่ทะแยงได้ไหมเนี่ย ไม้เหรอ ไม้ทะแยงแบบนี้ได้อยู่ นี่ตัวแม่เหล็กอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว แบบนี้ นี่อะไรวะ อ๋อแล้วมีของเก่าของผมอยู่เนี่ย สวยเลยนี่ไงหามาได้แล้ว ตัวสกรูแบบนี้นะครับโอเคเลยชอบเลย ใส่ไปเลยครับมีอะไรไหมเนี่ย มีคนละเพียบเลย โอเค ก็ใช้งานได้ดีครับแบบประมาณนี้นะครับวันนี้ใส่แบบนี้ก่อน เพื่อใช้งานได้ก่อนได้แล้วครับตัวนี้ สวัสดีครับ DJI Osmo Action 3 คุ้มค่าในราคานี้นะครับสวัสดีครับ